สวัสดีค่ะ สาวภูไทยสะใภ้เมกาค่ะ วันนี้พ่อใหญ่เลิกงานจะพาไปหัดขับรถนะคะ กลัวลืม กิจกรรมหลังเลิกงานค่ะ แกก็กลัวเบื่อด้วย วันนี้เอาแท็กซี่ไปนะคะแป๊บนึงค่ะ ทำไมถึงเรียกว่าแท็กซี่ เพราะมันเป็นสีเหลืองนะคะ รถมันเป็นสีเหลือง โอเค ไปค่ะ หา แกก็หากิจกรรมให้ทำค่ะ แกกลัวเบื่อด้วยแหละ ไปค่ะ
You locked out. Sorry, darling.
แท็กซี่
Thanks.
Last minute. Their first in-person meeting is now
ฮัลโหล
Hello, สวัสดีครับ
set to happen tomorrow.
<laughs> ไปค่ะ
Aerospace company Blue
ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ แดดแรงมาก อันนี้ทางออกหมู่บ้านค่ะ Turn right นะ How far, darling?
Oh, where we went before.
Okay.
Behind the storage unit, by the mics. Go behind Mike's again. Oh, where am I going? Back here. Made a mistake. Right back.
เรียนขับรถเสร็จแล้วค่ะ กลับมาบ้าน
Yeah.
Yeah.
Say, say, uh,
What?
say a stupid ฝรั่ง not take.
กลับมาถึงบ้านแล้ว มาดูสวนผัก
Burn next week.
เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มขึ้นแล้วต้นอ่อน ให้มันโตกว่านี้ก็เราก็จะย้ายค่ะ ย้ายลงดิน กะเพราฝรั่ง พริก กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ไม่ได้เมควิดีโอเลย เพราะว่าพ่อใหญ่กดไม่เป็นนะคะ มันจะหุงข้าวค่ะ ทำต้มไก่แล้วก็กินกับมัสมั่น หุงข้าวใส่หม้อนี่นะคะ เพราะว่าเอาหม้อหุงข้าวมาแต่ ปลั๊กแปลงมันมันใช้ไม่ได้ค่ะ เราก็หุงใส่หม้อนี้เอาค่ะ อันนี้คือมัสมั่นไก่ที่ทำไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ เอามาอุ่น แล้วก็ต้มไก่ค่ะวันนี้ ต้มไก่ค่ะพ่อใหญ่ชอบ ต้มไก่วันนี้ไม่มีข่านะคะ เราก็ใส่เท่าที่มี ใส่ตะไคร้อย่างเดียวค่ะ เพราะว่าบางครั้งของบางอย่างมันก็หาซื้อยากนะคะ แล้วก็ที่แฟนอยู่ก็ไม่มี store เอเชียค่ะ ก็เลยหาซื้อยาก อันนี้ตะไคร้แกปลูกเองนะคะ แฟนพ่อใหญ่เป็นคนปลูกเอง โอเคค่ะ อันนี้หม้อหุงข้าวนะคะ อันนี้หม้อต้มไก่ค่ะ ต้มไก่ก่อนค่ะ ทำต้มไก่แบบง่ายๆนะคะ ทำเท่าที่วัสดุมีเพราะว่า อยู่ที่นี่มันจะหาซื้อ อาหารไทยไม่ค่อยได้ค่ะ รสดี ชูรสนิดหน่อย ฝรั่งติดใจเพราะชูรสนะคะ โอ้ย เอานิดหน่อยก็พอค่ะ <laughs> พ่อใหญ่ไม่มีขนแล้วค่ะ ตะไคร้ค่ะ ข้าวก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ใส่พริกเผานิดนึงเพิ่มสีสัน นิดนึงค่ะ สุดท้ายใส่มะเขือเทศกับหอมใหญ่นะคะ สุดท้ายก็โรยต้นหอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มไก่ให้พ่อใหญ่วันนี้ ต้มไก่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ